สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตั้มเวิร์นะครับวันนี้คลิปสรุปตัวละครนะครับวันนี้ตอนที่4ตัวละครนั้นก็คือ เรนา ทาร์แกเรียนนะครับหลายๆคนที่ได้ฟังพี่ตั้มมาก็จะคุ้นเคยกับตัวละครตัวนี้นะครับเรนา ทาร์แกเรียนเป็นใครนะครับเรนา ทาร์แกเรียน เป็นหลานสาวคนแรกเลยนะครับของราชวงศ์ทาร์แกเรียนนั่นเองนะครับเป็นหลานของเอกอนผู้พิชิตประวัติความเป็นมาของเธอนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่สนุกนะครับเธอค่อนข้างผจญดราม่าเยอะมากนะครับตั้งแต่เด็กไปจนถึงตอนโตนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ให้ติดตามให้ลุ้นแทบทุกช่วงของชีวิตนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มด้วยนะครับหรือถ้าอยากสนับสนุนพี่ตั้มก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับเพียง20 บาทเท่านั้นนะครับมียศมังกร น่ารักน่ารักมอบให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ เจ้าหญิงเรนา ทาร์แกเรียนนะครับต้องเรียกเธอตอนแรกๆว่าเจ้าหญิงก่อนนะครับเรนา ทาร์แกเรียนนี่จากเจ้าหญิงสุดท้ายแล้วจะไปเป็นราชินีเลยนะครับเรนาเกิดในปีที่ 23 นะครับหลังการพิชิตของเอกอนเป็นลูกของกษัตริย์เอนิส ทาร์แกเรียนนะครับกับราชินีอลิซาเวลาเรียนนะครับเป็นลูกสาวคนโตเลยนะฮะชื่อของเรนานะครับเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้พ้องกับชื่อของคุณย่าของเธอนะครับก็คือ ท่านย่าเรนิส ทาร์แกเรียนใช่ไหมครับปู่คือเอกอนย่าคือเรนิสใช่ไหมครับเธอมาทางสายของราชินีเรนิส ทาร์แกเรียนนะครับเรน่านะครับเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริงนะครับแข็งแรงมีความสุขดีนะครับคุณปู่เอกอน ทาร์แกเรียนเนี่ย ร้องไห้ทันทีนะครับที่ได้อุ้มเธอเป็นครั้งแรกหลังเธอเกิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอกอนคิดถึง ราชินีเรนิส ทาร์แกเรียนที่ตายไปนะครับอย่างที่บอกครับเอกอน ทาร์แกเรียนผู้พิชิตรักเรนิส ทาร์แกเรียนมากๆนะครับแต่การที่เรนา ทาร์แกเรียนเกิดมา สร้างความไม่พอใจให้กับ ราชินีวิเซเนีย ทาร์แกเรียนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการมีหลานเกิดขึ้น นั่นทำให้ตำแหน่งรัชทายาทของลูกชายเธอก็คือเจ้าชายเมกอร์ ทาร์แกเรียนอาจจะ ต้องไปต่อแถวกับรัชทายาทต่างๆที่เกิดมาหลังจากนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเมกอร์ ทาร์แกเรียนจะเป็นเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตนอยู่นะครับ แต่เธอก็ระแวงว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยรัชทายาทจะเปลี่ยนมือกลายเป็นลูกของกษัตริย์ต่อเนื่องแทนหรือเปล่านะครับวิเซเนียก็ไม่ชอบตรงนี้นะครับ วิเซเนียทำยังไงนะครับวิเซเนียก็พยายามจะหาทางดองกับสายนี้นะครับก็คืองั้นเอาเรน่ามาแต่งงานกับลูกชายเธอแล้วกันแต่งงานกับ เมกอร์ ซึ่งก็เป็นอาใช่ไหมครับถ้าตามสิทธิ์เนาะเป็นอาเมกอร์แล้วกันมั่นเอาไว้เลยนะครับ จะได้แบบว่าดองกันจะได้พูดง่ายๆว่าเมกอร์จะได้มีสิทธิ์ในการเป็นกษัตริย์มากขึ้นนะครับแต่กษัตริย์กับราชินีกษัตริย์เอนิสกับราชินีเอลิซาไม่ยอมครับโดยเหตุผลส่วนตัวนะครับดังนั้นในช่วงแรกๆเมกอร์ก็เลยไม่ได้แต่งกับเรนานะครับก็เลยต้องไปแต่งกับราชินี ตระกูลอื่นแทนนะฮะ เจ้าหญิงเรนา ทาร์แกเรียนตอนอายุ9ขวบเธอได้รับมังกรมาตัวหนึ่งนะครับที่เกิดที่ดราก้อนพิษนะครับ มังกรตัวนี้เป็นมังกรเพศเมียนะครับลักษณะของมังกร เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีลายสีเงินแต้มนะครับเธอตั้งชื่อมังกรตัวนี้ของเธอว่า Dreamfyre นั่นเองนะครับ จำได้ไหม Dreamfyre นะครับมังกรที่ยังไม่ค่อยมีบทบาทใน House of the Dragon เท่าไหร่เห็นมานิดเดียวนะครับก็ต้องดูว่าซีซั่นที่ 3 จะเห็นมากกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้าในช่วงหลังผู้ที่จะได้ขี่มังกร Dreamfyre อีกคนหนึ่งก็คือราชินีเฮเลนา ทาร์แกเรียนนั่นเองนะครับที่เราได้ดูกันไปแล้วในซีรีส์ House of the Dragon นะครับพออายุ 12 ปีนะครับ เรนาก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากับมังกร Dreamfyre มังกรสุดที่รักของเธอได้สำเร็จนะครับเธอกลายเป็นผู้ขี่มังกรอีกคนหนึ่งของราชวงศ์ทาร์แกเรียนนั่นเองเรนา ทาร์แกเรียนนะครับมีน้องเกิดตามกันมาอีก4คนนะครับที่จริงมี5แต่ว่าตายไปคนหนึ่งคนสุดท้องนะครับ ก็จะเหลือ4คนคนแรกก็คือเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนนะครับคนถัดมาคือเจ้าชายวิเซริสทาร์แกเรียนนะครับถัดมาอีกคือเจ้าชายเจเฮริสทาร์แกเรียน และสุดท้ายคือเจ้าหญิงเอลิซานทาร์แกเรียนนะครับ เรน่านี่แหละเป็นคนที่เอาไข่มังกรนะครับหลังจากที่น้องๆเกิดเนี่ยก็จะวางไข่มังกรไว้ที่เปลนะครับถือเป็นธรรมเนียมของตระกูลทาร์แกเรียนที่ต้องวางไข่เอาไว้เพื่อให้เวลาไข่มังกรฟักออกมามังกรจะได้คุ้นเคยกับเด็กๆของตระกูลทาร์แกเรียนนั่นเองนะฮะ และหลังจากนั้นครับไข่มังกรที่วางไว้มี2ตัวที่ฟักออกมาก็คือไข่ของเจ้าชายเจเฮริสทาร์แกเรียนนะครับก็มีมังกรที่ชื่อว่ามังกรเวอร์มิทอร์นะครับและไข่ของเจ้าหญิงเอลิซานทาร์แกเรียนก็ฟักตัวออกมาชื่อว่า มังกรซิลเวอร์วิงนั่นเองนะครับ เรนาทาร์แกเรียนเป็นพี่สาวที่รักน้องๆมากนะครับพอเธอโตขึ้นอายุ14ปีนะครับ เธอก็มีความสวยนะครับสวยมากนะครับคนที่เห็นเธอก็ต่างตกหลุมรักใจละลายแทบทั้งนั้นเรน่าเป็นคนที่รักสัตว์เธอชอบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวนะครับและก็ชอบอยู่กับมังกรของเธอมังกรดรีมไฟเธอรักมากเธอมักจะขี่มังกรดรีมไฟของเธอบินไปทั่วเวสเทอรอสเลยนะครับ ไปฮาเรนฮอลไปทาร์ตไปเกาทาวไปรูสโตนนะครับเธอบินไปทั่วเวสเทอรอสเลยนะครับ แต่ว่าความสวยของเธอนะครับเวลาที่เธอบินไปที่ไหนก็มักจะมีข่าวว่าเธอชอบ หาหนุ่มๆหล่อๆนะครับมานอนกับเธอเสมอนะครับ เรื่องที่เธอมีหนุ่มๆมานอนด้วยเนี่ยไปถึงหูของกษัตริย์เอนิสทาร์แกเรียนพ่อของเธอนะครับพ่อของเธอก็เริ่มไม่ค่อย สบายใจที่ลูกฉันทำไม เริ่มแบบโตแล้วนะใช่ไหมครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะให้เรนา ทาร์แกเรียนแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนะฮะ กษัตริย์เอนิส ทาร์แกเรียนนะครับก็เลยคิดว่าเขาอยากปฏิบัติตามธรรมเนียมตระกูลทาร์แกเรียนก็คือให้มีการแต่งงานภายในตระกูลนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่จะแต่งงานก็จะต้องเป็นลูกชายนั่นก็คือเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนนะครับลูกชายคนรองของเขานั่นเองซึ่งเป็นน้องชายของเรนาเนาะการประกาศให้ทั้งสองคนที่แต่งงานกันก็สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วเวสเทอรอสเลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ศาสนจักรไม่พอใจที่จะให้เกิดการแต่งงานระหว่างตระกูลสังฆราชต่างๆต่างก็ต่อต้านการแต่งงานในครั้งนี้นะครับและได้ประณามการสมรสของทั้งคู่ว่าเป็นความอัปรีย์นั่นเองนะฮะแต่ถามว่ากษัตริย์แคร์ไหมไม่แคร์นะครับการสมรสนี้จึงเกิดขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เป็นชนวนในการเกิดสงครามขึ้นระหว่างราชวงศ์ทาร์แกเรียนกับกลุ่มศาสนจักรในช่วงหลังๆนะครับพิธีแต่งงานของเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนกับเจ้าหญิงเรนาทาร์แกเรียนนะครับก็ถูกจัดขึ้นแต่ก็เกิดเรื่องช็อกขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ากษัตริย์เอนิสทาร์แกเรียนนะครับประกาศลูกชายของเขาเองนะครับเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนนะครับ เป็นเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตนคนใหม่ หมายความว่าเจ้าชายเอกอนจะได้เป็นรัชทายาทที่จะสืบทอดบัลลังก์เหล็กต่อจากกษัตริย์เอนิสนั่นเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตนตอนนั้นเจ้าชายเมกอร์ทาร์แกเรียนน้องชายของเขา ครองตำแหน่งมานานแล้วใช่ไหมครับ การที่เอนิสประกาศอย่างนี้สร้างความไม่พอใจมากให้กับราชินีวิเซเนียทาร์แกเรียนแล้วก็เจ้าชายเมกอร์ทาร์แกเรียนนะครับทั้งสองคนนี้ก็โมโหแล้วก็โกรธมาก กลับไปดราก้อนสโตนทันทีนะครับก็เลยเป็นรอยร้าวระหว่าง พี่ชายกับน้องชายแล้วก็กับทางป้าวิเซเนียนะครับของกษัตริย์เอนิสทาร์แกเรียนหลังจากทั้งสองคนนี้แต่งงานกันนะครับเขาก็เสด็จประพาสเพื่อจะไปเยี่ยมเยียนประชาชนปรากฏว่าประชาชนในเวสเทอรอสเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเขาพยายามต่อต้านกันไม่ happy นั่นแหละพูดง่ายๆครับจนแบบต้องยกเลิกการเสด็จประพาสเลยก็มีกลุ่มชนที่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อต่อต้านราชวงศ์ทาร์แกเรียนเยอะมากนะครับกษัตริย์เอนิสก็เครียดเลยเพราะว่าเหมือนเป็นตัวจุดชนวนสงครามตรงนี้ทำให้กษัตริย์เอนิสป่วยนะครับแล้วสุดท้ายก็เลย ตายตำแหน่งกษัตริย์ว่างลงใช่ไหมครับ และในตอนนั้นเองนะครับ เจ้าชายเมกอร์ทาร์แกเรียนกับราชินีวิเซเนียทาร์แกเรียนก็รีบสวมมงกุฎขึ้นเป็นพระราชาอัตโนมัติเลย ซึ่งทำให้เกิด เป็นความบาดหมางขึ้นมานะครับว่าเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตนที่เป็นรัชทายาทตัวจริงโดนปล้นบัลลังก์ไปโดยอาเมกอร์ของเขานะครับณตอนนั้นนะครับเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนกับเจ้าหญิงเรนาทาร์แกเรียน ก็มีลูกแล้วนะครับ ลูกของทั้งสองคนเป็นฝาแฝดหญิงนะครับชื่อว่า เจ้าหญิงเอเรียทาร์แกเรียนนะครับและเจ้าหญิงราเอล่าทาร์แกเรียนนะครับสองคนนี้ก็ เป็นผลผลิตของความอัปรีนะครับศาสนจักรพอได้ทราบข่าวก็ประณามอีกรอบหนึ่งว่าสองคนนี้ก็เป็นบรรทายาทแห่งความอัปรีนั่นเองนะฮะ ครอบครัวนี้หนีไปอยู่ที่ Casterly Rock เพราะว่าสองคนนี้ก็คือเป็นกบฏนั่นเองใช่ไหมถ้าพูดง่ายๆเนาะเพราะว่าเป็นผู้ที่จะขอแย่งชิงบัลลังก์จากเมกอร์นะครับ เจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนก็พยายามที่จะจัดตั้งทัพนะครับเพื่อที่จะไปสู้กับอาเมกอร์ของเขานะแต่ว่าตอนนี้ ราชินีเรนาทาร์แกเรียนนี่นะครับถือว่าเธอเพิ่งเป็นแม่ลูกอ่อนใช่ไหมแล้วก็มีลูกที่ต้องดูแลนะครับเรนาพยายามอยากจะ ขอให้สามีเอกอนเนี่ยรอแป๊บหนึ่งหาหนทาง save ลูกก่อนเอาลูกไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เพื่อให้ลูกปลอดภัยแล้วเธอจะมาช่วยสามีเพื่อแย่งบัลลังก์กลับคืนมานะครับบัลลังก์เหล็กตอนนี้กษัตริย์เมกอร์ทาร์แกเรียนถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ก้าวร้าวแล้วก็เหี้ยมโหดนะครับและมีขุมพลังคือมังกรบาลาเลียนอยู่ในมือด้วยนะครับทำให้การที่จะต่อสู้กับเมกอร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับประกอบกับเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนยังไม่เป็นผู้ขี่มังกรนะครับเขายังไม่มีมังกรของตัวเองนะครับส่วนเจ้าหญิงเรนาทาร์แกเรียนตอนนี้มังกรดรีมไฟของเธออยู่ที่คิงส์แลนดิ้งนะครับเธอไม่ได้เอามังกรมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองคนก็เลยแอบเข้าไปที่คิงส์แลนดิ้งนะครับแล้วก็ไปเอามังกรออกมาจนได้การตั้งกองทัพของเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนนะครับถ้าจะมาท้าชิงกับกษัตริย์เมกอร์นะก็ต้องมีมังกรใช่ไหมครับมังกรแบบบาเรเรียนแน่นอนครับตัวใหญ่นะครับการจะสู้กับบาเรเรียนได้อาจจะต้องใช้มังกร2ตัวนะครับทั้งมังกรควิกซิลเวอร์นะครับของเจ้าชายเอกอนแล้วก็ มังกรดรีมไฟเจ้าหญิงเรนาทาร์แกเรียนนะครับ ในวันที่ทำศึกนะครับการเกิดศึกไร่รำแห่งมังกรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ทาร์แกเรียนเป็นไปตามคาดครับว่าบาเลเรียนก็ชนะใช่ไหมเจ้าชายเอกอนก็ตายในศึกนั่นนะครับแต่ว่าไม่เห็นดรีมไฟไม่เห็นเจ้าหญิงเรนาครับเธอไม่มานะครับหรืออาจจะเป็นเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับจะว่าเรนาเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก็อาจจะมีเหตุผลหนึ่งก็คือเธอก็คงจะรู้แล้วแหละว่า ไม่น่ารอดนะครับแล้วเธออาจจะเป็นห่วงลูกด้วยแหละก็เลยคิดว่าไม่มาดีกว่าเรนาไปไหนทีนี้ เรนาก็หนีครับ หนีไปที่เกาะงามเนาะถ้าจำได้เนาะเกาะงามแฟร์ไอซ์แลนด์นะครับอยู่บริเวณตะวันตกที่นั่นเธอก็ได้พบกับสหายของเธอนะครับตระกูลฟาร์แมนนั่นเองนะครับทั้งแอนโดรฟาร์แมนแล้วก็เอลิซาฟาร์แมนเธอรัก2คนนี้ทั้งคู่นะครับณตอนนี้ก็สรุปได้ว่าเรน่านี่รักได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแต่มักจะเอนไปทางผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะแต่เรน่าก็อยู่ได้ไม่นานก็ถูกเมกอร์เรียกตัวไปครับ เรียกไปทำอะไรเมกอร์ต้องการหาราชินีคนใหม่นะครับหนึ่งในนั้นที่เข้ารอบก็คือเรนาทาร์แกเรียนนะครับเพราะว่าถือว่าเรนาเป็นผู้เจริญพันธุ์นะเป็นผู้หญิงที่ผ่านการคลอดบุตรมาแล้วเมกอร์จึงมั่นใจว่าเธอน่าจะเป็นแม่ได้สำหรับลูกของเขานะครับเรนาก็เลยต้องจำใจกลับไปที่คิงแลนดิ้งไปแต่งงานนะครับ เพราะว่าก็ไม่อยากให้เกาะงามเนี่ยเสี่ยง ถ้าเผื่อว่าเธอไม่ไปปุ๊บอาจจะเกิดสงครามเมกออาจจะบุกมาที่เกาะงามก็ได้นะครับ เธอก็เลยอยู่ที่ King's Landing ไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่มีลูกแหละ สุดท้ายแล้วเมกอก็ไม่มีลูกเลยสักคนใช่ไหมครับ จนในที่สุดเมกอก็ตายนะครับ เรน่าพอเป็นอิสระแล้วจากเมกอ ก็ไปร่วมพิธีการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์เจเฮริสทาร์แกเรียนใช่ไหมครับน้องชายของเธอ ชาวบ้านก็ล่ำลือกันว่าเอ๊ะทำไมเรน่าไม่ขึ้นเป็นกษัตริย์ล่ะเพราะว่าถ้าตามสิทธิ์แล้วเนี่ยลูกคนโตมีสิทธิ์นะ แต่อย่างที่บอกครับเรน่าเธอคงไม่ค่อยชอบที่จะบริหารปกครองบ้านเมืองเท่าไหร่นะครับแล้วเธอก็คิดว่าเจเฮริสนั่นแหละเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเจเฮริสก็เลยได้มงไปนะฮะ เรน่าไปไหนทีนี้เรน่าก็กลับไปที่เกาะงามนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้พอเธอกลับไปที่เกาะงามนะครับก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับเมื่อเธออยู่ที่เกาะงามมังกรของเธอก็อยู่ด้วยใช่ไหมครับมังกรดรีมไฟเป็นมังกรที่กำลังเติบโตทุกวันนะครับมีออกไข่มาก็เยอะ ล่าแกะไปกินของชาวบ้านก็เยอะนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนนะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าแกะจะหมดไปจากเกาะนะครับทำให้แฟรงกินฟาร์แมนนะครับที่เป็นพี่ชายของทั้งแอนโดรฟาร์แมนแล้วก็อลิซาฟาร์แมน ก็ไม่ค่อย happy แล้วแหละแล้วก็ คือเขาเกลียด เจ้าหญิงเรน่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนเรน่าไม่ค่อยมีสปิริตเท่าไหร่ทำให้ตระกูลเขาก็ตายในสงครามที่สามีของเธอไปท้าชิงกับ เมกอร์นะครับ แต่เรน่าก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับเขาก็เลย ขับไล่เรน่าแล้วก็ทั้งน้องชายน้องสาวเขาออกไปจากเกาะด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในเกาะอีกนะครับ เรน่าไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหนีไปที่คาสเตอรี่ร็อกนะครับพอไปที่คาสเตอรี่ร็อกก็เกิดปัญหาขึ้นมาครับว่าตระกูลแลนนิสเตอร์ก็หัวใสครับเขาอยากจะเรืองอำนาจขึ้นไปอีกโดยการที่จะ หาทาง จับเรน่าให้แต่งงานกับตระกูลเขานะครับเรน่าก็รู้แล้วแหละว่าตระกูลพวกเนี้ยเล่นไม่ซื่อกับเธออยากได้ผลประโยชน์จากเธอ เธอก็หนีมาเรื่อยๆนะครับมาหลายปราสาทจนในที่สุดวันหนึ่งในปีที่51นะครับเรน่าบินกลับมาที่ King's Landing นะครับเพื่อมาร่วมงานแต่งงานกษัตริย์เจเฮริสทาร์แกเรียนแล้วก็ราชินีเอลิซานทาร์แกเรียนนะครับน้องชายน้องสาวของเธอเรน่าก็ขออ้อนวอนน้องชายว่าขอดราก้อนสโตนให้พี่ได้ไหมเพราะว่าเธอไม่มีหลักแหล่งนะครับเจเฮริสก็บอกให้ไปพักชั่วคราวได้แต่ไม่ได้ยกให้นะเรน่าก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอไปอยู่ที่ดราก้อนสโตนแล้วกันเธอก็พาสหายของเธอนะครับไปด้วยพร้อมกับลูกของเธอเจ้าหญิงเอเรียทาร์แกเรียนนะครับพอเรน่าไปอยู่ที่ดราก้อนสโตนนะครับก็เริ่มเกิดปัญหานะเพราะว่าดราก้อนสโตนอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยครับทำอะไรก็ดูแบบมันดูน่าเบื่อนะครับ แฟนของเธอนะครับ เอลิซาฟาร์แมนก็ขอเรน่าล่องเรือไปที่อื่นนะครับเรน่าก็ทำใจไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนกับ เอลิซาไม่อยากอยู่กับเธอแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเอลิซาฟาร์แมนก็หนีเธอไปนะครับแถมทำแสบอีกก็คือขโมยไข่มังกรดรีมไฟของเธอไปด้วยทั้ง3ฟองนะครับเรน่าก็โกรธมากนะครับตามหา อลิซาฟาแมนก็ไม่เจอหลังจากนั้นนะครับเรนาก็อยู่ที่ดากอนสโตนระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็เริ่มมีปัญหากับสามีของเธอแอนโดรฟาแมนนะครับแอนโดรฟาแมนเนี่ยเป็นผู้ชายที่พูดง่ายว่า ไม่ค่อยเหมาะสมกับระดับหลานของเอกอนผู้พิชิตเท่าไหร่นะครับเขาดูเป็นเหมือนด้อยค่านะไม่คู่ควรกับเจ้าหญิงนะครับ ไปไหนมาไหนก็ไม่เคยให้เขาออกงานด้วยเลยนะครับแอนโดรฟาแมนก็น้อยใจและประกอบกับที่ ดากอนสโตนนี้นะครับเรนาก็เหมือนกับเปิดฮาเร็มผู้หญิงนะก็คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนเรนา support ตัวเองนะครับหาผู้หญิงต่างๆมาอยู่ล้อมรอบเธอนะครับทำให้แอนโดรนี่น้อยใจแอนโดรก็เลยวางยาพิษ สหายต่างๆของเธอทั้งหมดเลยนะครับ ตายเรียบนะครับ เรนาก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอนโดนี่แหละเป็นฆาตกรนะครับเขาก็ทะเลาะกันแอนโดก็ พูดประโยคนึงที่ช็อกเหมือนกันก็คือว่า ไม่เป็นไรในเมื่อภรรยาของข้าเป็นผู้ขี่มังกรเธอบินได้เพราะฉะนั้น สามีของเธอก็บินได้เช่นเดียวกันนะครับแอนโดฟาแมนก็กระโดดลงจากหน้าต่างนะครับลงสู่พื้นที่ดากอนสโตนนะครับแอนโดฟาแมนก็ตายไปเลยเรนาก็สับศพแอนโดฟาแมนให้มังกรดรีมไฟเธอกินนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะความเครียดก็เกิดขึ้นเอเรียไม่ไหวแล้วเอเรียอยากจะหนีเธอก็แอบเรนาขโมยมังกรบาลาเลียนนะครับบินหนีไปเลยนะครับเรนาก็ช็อก เพราะว่าเอเรียไม่เคยขี่มังกรมาก่อนนะครับแล้วเอามังกรบาลาเลียนมังกรตัวท็อปสุด ไปด้วยนะครับเรนาก็รีบบินมาที่ King's Landing เลยเพราะว่าคิดว่าเอเรียน่าจะมาที่นี่แต่ปรากฏว่าเอเรียไม่ได้มาที่นี่ครับ โอ้โหเรนาก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกว่าลูกก็หายไปอีกแล้วนะครับเธอก็ออกตามหาเอเรียไปทั่วเลยนะครับแต่ก็หาไม่เจอนะฮะเรนาก็ออกบินตามหาเอเรียไปทั่วเวสเทอรอสเลยนะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสุดท้ายแล้วก็มาทราบข่าวว่าเอเรียบินกลับมาที่ King's Landing แต่ว่า กลับมาก็ตายนะครับเรนาก็มารับศพลูกแล้วก็เอาเถ้ากระดูกไปโปรยบนท้องฟ้า ชีวิตเรนาก็พบกับความสูญเสียนะครับเสียลูกไปแล้วใช่ไหมเจ้าหญิงเอเรียก็ตายไป เจ้าหญิงราเอล่าตอนนี้ก็บวชอยู่ที่โอทาวนะครับเธอก็ไปหาบ้างเป็นครั้งคราวนะแต่ว่าก็การที่เรนาไม่ค่อยได้อยู่กับลูกเลยทั้งสองคนนะก็ทำให้ความเหินห่างของแม่กับลูกนะครับก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ราเอล่าก็ถือว่า ปลอบใจแม่นะก็ถือว่าราเอล่าถือว่ามีบุญมากแล้วที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่เรนานะครับเรนาก็กอดลูกแล้วก็ร้องไห้นะครับ กษัตริย์เจเฮริสน้องชายก็ บอกพี่สาวว่าเรนาเธอไปอยู่ที่ดากอนสโตนไหมฉันยกให้เธอไปเลยเรนาก็บอกไม่เอาเรนาไม่อยากไปอยู่ที่นั่นดากอนสโตนเป็นอะไรที่เธอเกลียดเพราะว่าไม่มีใครอยู่กับเธอเลยแม้แต่คนเดียวนะครับลูกสาวก็ตายนะครับสามีแอนโดรฟาแมนก็ตายอลิซาฟาแมนก็หนีเธอไปนะครับคนรักของเธอหนีไปหาสับสูตรไปหาไม่เจออีกเลยนะครับ กษัตริย์เมกอร์ก็ตายไป เจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนสามีคนแรกก็ตายครับ เธอไม่เหลือใครเลยนะครับ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ มังกรดรีมไฟของเธอนั่นเองนะครับ เธอก็กลับไปอยู่ที่ฮาเรนฮอลล์ครับ จนบั้นปลายของชีวิตนั่นเองนะฮะ เรนาเสียชีวิตในวัย 50 ปี เถ้ากระดูกของเธอถูกฝังไว้กับเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียน สามีคนแรกของเธอที่ริมทะเลสาบกอดอายทะเลสาบเนตรทวยเทพนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของราชินีเรนาทาร์แกเรียนนะครับ จากเจ้าหญิงหลานสาวคนโตสุดของเอกอนผู้พิชิตนะครับ ชีวิตของเรนาถ้าพูดไปแล้วก็ ค่อนข้างมีความทุกข์เยอะนะครับ คนที่เธอรัก หนีเธอไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าเศร้าเหมือนกัน ลูกก็ตายเพราะหนีเธอไป แฟนก็หายสาบสูญไปเลย สามีทั้ง 3 คนก็ตายเรียบทั้งเอกอน เมกอร์ แอนโดรฟาแมนนะครับ ลูกสาวฝาแฝดอีกคนก็คือราเอล่าไทเกเรียนก็ไปบวชตั้งแต่เด็กก็ไม่ค่อยสนิทกับแม่เท่าไหร่นะครับ ก็เหลือมังกรดรีมไฟนั่นแหละที่อยู่ข้างๆเธอจนวาระสุดท้ายของเธอนั่นเองนะครับ งั้นวันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกกดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจพี่ตั้มด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ